สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่ บางขุนพรหมนะครับ ลักษณะของพิมพ์ทรงก็เป็นลักษณะของพิมพ์ วัดระฆัง น่าจะเป็นแม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนะครับ เป็นแม่พิมพ์ที่มีความงดงาม พบเห็นค่อนข้างจะยากนะฮะ ดูจากภาพนะฮะ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพของพระสมเด็จองค์นี้ อย่างชัดเจน ธรรมชาติของความเก่าเห็นได้อย่างชัดเจน เส้นสายต่างๆล้วนแต่มีการเซตตัว เช่นเส้นซุ้ม เส้นแขน เส้นฐานต่างๆนะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จ เกศจรดซุ้มนะฮะ เพราะว่าพระเกศยาวไปชนเส้นซุ้มด้านบน ส่วนการตัดขอบ ค่อนข้างจะชิดไม่เห็นเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ลักษณะของพื้นผิวก็เป็นผิวหางกระเบนนะฮะ เรามองจากรูปภาพเห็นชัดเจนว่าพื้นผิวมียับมีย่นมีสูงมีต่ำนะครับ ส่วนด้านหลัง ถูกปั๊มตาวัดใหม่อมตะไว้ ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จ กรุใหม่ บางขุนพรหม สีสันของน้ำหมึกก็เป็นลักษณะ ที่มีสีน้ำเงิน การปั๊มก็ค่อนข้างจะปราณีตนะฮะ เพราะว่า ตัวเจดีย์ของตาวัดอยู่ตรงกึ่งกลางองค์พระพอดี พื้นผิวมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ เส้นของ สี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด มีเว้ามีโค้ง จุดนี้เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตนะครับ พระสมเด็จ บางขุนพรหม อันดับแรกที่จะต้องดูก็คือ ดูด้านหลังนะฮะ ดูเส้นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักว่า จะเป็นอย่างไรบ้าง ด้านข้างนะครับ ตามขอบก็เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม มีรอยปริรอยแยก แล้วก็มีคิกุลงไปเกาะจับติดนะครับ ด้านใน องค์พระก็นูนเด่นกดพิมพ์ได้ลึกพอสมควร เส้นสายต่างๆเห็นชัดเจนนะครับ พื้นผิวเราเห็นเป็นผิวที่มีความสูงความต่ำชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพด้านหน้าองค์เต็มนะฮะ บ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จที่มีความงดงามคลาสสิก มีเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมชัดเจนนะครับ ด้านหลัง ก็เป็นหลังกระดานมีความมาตรฐานนะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบนี้เจอก็ต้องเก็บนะครับเพราะว่าพื้นผิวที่มีความสูงความต่ำแบบนี้ ต้องมีเวลานาน และก็มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมถึงจะเป็นอย่างนี้ได้นะครับ เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันครับ เริ่มจากใบหน้านะครับ เราจะเห็นเนื้อที่มีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ดมีความสูงความต่ำในบริเวณส่วนที่ต่ำก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติดนะครับ เนื้อจริงๆเป็นสีขาวซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอยซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ ภาพนี้เป็นภาพของพระเกศ ซึ่งยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบนนะครับ สังเกตดูเนื้อบริเวณรอบๆพระเกศนะฮะจะมีพื้นผิวที่เป็นผิวหางกระเบน เส้นซุ้มก็เช่นเดียวกันนะฮะ มีความสูงความต่ำเส้นสายขยุกขยิก ภาพนี้เป็นภาพบริเวณหน้าอกขององค์พระนะครับ มีรอยแตกซึ่งเกิดจากธรรมชาติ มีขี้กุลงไปเกาะจับติด เนื้อบริเวณอื่นก็มีการเซตตัวมีความสูงความต่ำ ภาพนี้ถ่ายเห็นถึงหน้าท้องและก็วงแขนนะครับ ขี้กุก็มีเกาะจับติดพอสมควรนะฮะ ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกถึงความงดงามคลาสสิก อันเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จบางขุนพรหม ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ สังเกตดูเนื้อนะฮะ มีสูงมีต่ำเป็นก้อนเป็นเม็ด ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าขวานะฮะ ตรงนี้เป็นวงแขน ภาพนี้เป็นภาพของหัวฐานบัวฝั่งขวานะฮะ สังเกตดูธรรมชาติของพระสมเด็จที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนื้อหาต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ภาพนี้เป็นฐานบัวฝั่งซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นลักษณะของฐานสิงห์นะฮะฝั่งขวา เส้นสายก็มีความพลิ้วขยุกขยิก ภาพนี้ก็เป็นหัวฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นลักษณะของฐานล่าง สุด หัวฐานฝั่งขวานะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานล่างสุดฝั่งซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมพระนะฮะ ถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เจอลักษณะแบบนี้ก็สบายใจได้นะครับ มีรอยแตกรอยแยกรอยปริ มีปูนงอกมีขี้กุลงไปเกาะจับติด เป็นธรรมชาติสร้างสรรค์ ภาพนี้เป็นภาพฝั่งขวาขององค์พระนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของผลึกแคนไซต์นะฮะ สีตรงนี้เป็นสีของพระองค์อื่นที่มาเปื้อนติดนะครับ เป็นสีของ ตราวัดใหม่อมตรส ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้ม บนด้านขวานะครับ พื้นผิวเป็นผิวหางกระเบนมีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายนะครับ สังเกตดูพื้นผิวนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน มีความเป็นธรรมชาติของพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมชัดเจนนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฝั่งขวาขององค์พระนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นพื้นผิว ขี้กุก็สารพัดชนิดลงไปเกาะจับติดนะครับ เป็นลักษณะของขี้ฝุ่น ขี้ดิน ขี้ทราย เศษไม้ใบหญ้านะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะ สังเกตดูเนื้อนะฮะ เป็นตะปุ่มตะป่ำ มีความสูงความต่ำ มีรอยปริรอยแยกนะครับ ภาพนี้ถ่ายเห็นถึง สีน้ำเงินของน้ำหมึกที่ปั๊มติดไว้นะครับ ความเก่าแล้วก็ปูนงอกก็ทำให้สีสันต่างๆเจือจางลงนะครับ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ บ่งบอกถึงปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึก เราเจอเนื้อหาที่มีลักษณะแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เพราะว่า เป็นลักษณะของธรรมชาติสร้างสรรค์ ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่างนะฮะ ซึ่งเราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ตรงตำแหน่งนี้ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้านะฮะ เราเห็นเนื้อแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เนื้อในจริงๆเป็นสีขาว เป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ ส่วนสีน้ำตาลที่เราเห็น บนผิวพระก็เป็นลักษณะเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม บริเวณหน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เปื้อนสี น้ำหมึกของตาวัดของพระองค์อื่น ก็แสดงว่าพระสมเด็จ มีเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีการเก็บกองกองไว้นะครับ การศึกษาสะสมเราต้องดูธรรมชาติบนองค์พระ ดูความเก่า ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราไม่ต้องไปดูเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง เส้นโน้นเส้นนี้ตามที่เราเคยได้เรียนรู้จากบรรดาเซียนทั้งหลายนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระสมเด็จจะไม่เหมือนกันสักองค์นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกันไป ยิ่งพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง ดังนั้นพระจะไม่เหมือนกันนะครับ ปัญหาใหญ่ที่เราเจอในการศึกษาสะสมพระสมเด็จก็คือ ถูกเซียนตีเก๊ หรือถูกคนที่ไม่รู้ตีเก๊นะครับ คำว่าเก๊เก่า ผิดเนื้อผิดพิมพ์ เป็นวาทกรรมในการพูด ในเรื่องของธุรกิจ เป็นการปฏิเสธที่จะซื้อพระเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์กันครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ด้านหลังนะครับ อันดับแรกที่จะต้องดูก็ต้องดูตามขอบตามมุมนะครับว่า มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่า มีปูนงอกขึ้นมาลักษณะแบบนี้ไหมนะฮะ มีรอยปีรอยแยกไหม จุดนี้เป็นจุดสำคัญนะฮะ ถ้าพระสมเด็จ ที่เก่าถึงยุคแล้วก็เป็นพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางพรหม ตามขอบตามมุมต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ จากนั้นก็มาดูตรงพื้นผิวนะฮะ ดูว่ามีความสูงความต่ำหรือเปล่า มีรอยปริรอยแยกไหม มียับมีย่นไหมนะครับ พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูงนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าสภาพในเจดีย์ มีความชื้นสูง มีน้ำในอากาศเยอะ กลางคืนเย็นกลางวันร้อนนะฮะ ซึ่งเป็น สิ่งที่ ทำให้พระมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง ถ้าองค์ไหนผิวพรรณเรียบตึง ไม่มีสูงไม่มีต่ำ ไม่มียับ ไม่มีย่น ไม่มีปริไม่มีแตก ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นพระใหม่ หรือพระที่ ไม่ใช่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ น้ำหมึกที่ปั๊มติดบนองค์พระ กรุใหม่บางขุนพรหม ก็จะมีหลายสีนะฮะ มีสีแดง สีฟ้า สีเขียว สีน้ำเงิน สีดำ เพราะฉะนั้น เรื่องของสีสันของน้ำหมึกหรือลักษณะของตาปั๊ม วัดใหม่อมรรส ไม่ใช่เป็นตัวที่จะนำมาตัดสินว่าพระองค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊นะครับ สิ่งที่ต้องมาตัดสินจริงๆ ก็คือธรรมชาติบนองค์พระ ที่ปรากฏให้เราเห็น ว่ามีความเก่าหรือไม่ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือไม่ มีขี้กุก่อจับติดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้กำลังให้ดูเรื่องของธรรมชาติบนองค์พระนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่เก่าเก็บ ไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการเช็ดการล้างนะครับ เป็นสภาพเดิมๆ ลักษณะธรรมชาติเกิดขึ้นเป็นอย่างไรก็นำให้ดู ในลักษณะแบบนั้นนะครับ ประเดี๋ยวเราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้เราก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ลงไปแล้วนะครับ เป็นการพิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ที่เป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จองค์นี้ ถ้าพระองค์นี้เป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระนะครับ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้น แต่ถ้าเป็นพระใหม่อายุไม่ถึงยุค พระที่ทำด้วยปูนพลาสเตอร์ ทำด้วยปูนซีเมนต์ หรือทำด้วยเรซิน น้ำยาที่เราหยดลงไปเมื่อกี้ก็จะไม่เกาะบนองค์พระนะครับ จะกระจายหายไป เป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ น้ำยาเราสามารถทำเองได้นะครับ โดยใช้น้ำส้มสายชูหนึ่งส่วน ผสมกับน้ำสี่ส่วน แล้วนำมาใส่ขวดที่สามารถหยดได้ เช่นขวดยาหยอดตา จากนั้นก็นำมาเช็คพระสมเด็จของท่านที่มีได้ เป็นการพิสูจน์อายุของพระ เป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปดูในตำแหน่งที่หยดน้ำยาเช็คผิวแผ่นไซส์เมื่อตะกี้นะครับ ดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง พระแท้ย่อมไม่กลัวการพิสูจน์นะครับตอนนี้ถึงจุดที่หยดน้ำยาเช็คผิวแผ่นไซส์นะครับ ปรากฏว่าน้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลมบนองค์พระ แล้วก็มีฟองอากาศขึ้นมานะครับ ก็สรุปได้ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลักในองค์พระเป็นปูนเปลือกหอย ซึ่งตรงกับคำโบราณที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น จากนั้นเราก็ถ่ายรูป แล้วก็เช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ มาดูธรรมชาติที่ปรากฏบนองค์พระว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ตำแหน่งนี้เป็นลักษณะของผลึกแคลไซต์นะครับ ตรงนี้เป็นรอยแตกซึ่งเกิดจากธรรมชาติ สมัยก่อนไม่มีความรู้เราเห็นลักษณะแบบนี้ ก็นึกว่าเป็นพระธาตุเสด็จ แต่เมื่อศึกษามากขึ้น มีความรู้มากขึ้น ก็สามารถสรุปได้ว่าเป็นผลึกแคลไซต์นะครับ พื้นผิวบนองค์พระมีความสูงความต่ำเป็นผิวหางกระเบนนะครับ เนื้อในจริงๆเป็นสีขาว ซึ่งเป็นสีของปูนเปลือกหอย อันเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ พระสมเด็จจะมีเนื้อปูนเปลือกหอย เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นมวลสารต่างๆนะครับ ไม่ว่าเราจะดูตรงจุดไหนของพระองค์นี้ เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจุดที่เราดูนะครับ โดยเฉพาะตรงขอบตรงมุมนะฮะ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องมาพิจารณาดูนะครับ ไม่ได้ดูแค่เส้นสาย ตำหนิพิมพ์ทรง เราต้องดูทั่วทั้งองค์นะครับ พระสมเด็จกว่าจะมี ลักษณะเป็นแบบนี้ได้ ก็ต้องผ่านระยะเวลาที่ยาวนาน และก็สภาพแวดล้อม ต้องเหมาะสมด้วยนะครับ ถึงจะเป็นแบบนี้ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ แม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนะครับ เป็นพระสมเด็จที่มีความงดงามคลาสสิก เส้นสายค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ เป็นพระสมเด็จพระระฆัง ที่ถูกนำมาฝากไว้ในเจดีย์บางขุนพรหมเพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามคติความเชื่อโบราณ และก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคล พระพุทธคุณก็ย่อมโดดเด่นเพราะว่าถูกปลุกเสกสองครั้งนะครับ คนที่นำไปครอบครองบูชา ก็ต้องเป็นคนที่มีศีลมีธรรม มีทาน มีภาวนานะครับ ถ้าเป็นคนที่มีลักษณะแบบนี้ ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใดก็ได้ตามปรารถนานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ